ทุกคน
ดังๆชัดๆพูดดัง
มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทุกคนทุกคนทั้งน้องตองด้วยทั้งไอ้ตอมมีธุรกิจการค้าเจริญครับ
น้องเติร์กน้องนิว
ขอ อายุวันนะสุขภาละเด้อจ้าน้องฟิล์มเหมือนกัน
จ้า สาธุครับ เออ
อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ที่พัทรวงศ์โคนสมบูรณ์พูนผล คิดในทางที่ชอบบอกไม่ทำขอให้เจริญรุ่งเรืองได้
เออนั่นแหละ
สาธุ
สมปรารถนาทุกประการเถิดทุกคนทุกคนนะครับ
อ่าสาธุ สา
สาธ
ธุ
คุณคุรูคุณครูคุณครูต้องให้เดี๋ยวต้องให้ยายปวดร้องเพลงวันเกิดนะ
ลูกนะ
ป้านุชนาด้วยพรด้วย
จ้าก็
เออ
ป้านุชป้านาฏก็อวยพรให้ลูกหลานทุกคนก็เริ่มต้นจากคนโตนิวแล้วก็น้องเติร์กน้องฟิล์มน้องตอง
ๆน้องตอบด้วยคนหนึ่งนะ
นะคะ แล้วก็แม่ต๋อม
แล้วก็น้อง
ให้ค้าขายรุ่งเรืองให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาใครเรียนอยู่ก็ขอให้
เออเห็นไหมป้านามันอวยพรแล้วลูก
รุ่งเรืองด้วยดี แล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
หน้าที่การงานรุ่งเรือง
ไหนคุณครู
ขอบคุณครับ
ทั้งทั้งนิว
เอาคุณครู
เออ
ตอง
คุณครูครูว่าการ
เออน่ะ
โอ้ของป้าไม่
ป้าป้าใหญ่ของตระกูล
ป้าไม่ป้าไม่มีอะไรมากทำดีก็ได้ดีกับตัวเองนะลูกนะความดีจะปกจะเป็นจะเป็นอานุภาพที่ปกแผ่ไพศาลให้เราเจริญรุ่งเรืองแต่เราต้องคิดดีทำดีแล้วเราก็ต้องเอาชนะสิ่งที่ไม่ดีขจัดออกจากตัวเราได้แล้วทุกอย่างมันก็จะมามาโดยมาโดยแบบมหาศาลที่จะมาหาเราเองนะลูกนะ
จ้ะ จ้ะ
จ้า
ครับ
จ้ะ
สาธุครับ
ครับโชคดีโชคดีบ๊ายบาย
ครับโชคดีโชคดี รักนะ
บ๊ายบาย
รักนะเด็กๆรักนะเด็กๆเดี๋ยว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 
เฮ้ยแม่ต้อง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 ผมพูดได้ไหมเนี่ย
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปให้ใคร
อ่ะ
เราถ่ายรูปให้หน่อย
อ่านะหาสมพร
เอาถ่ายรูปทุกคนรวมถ่ายรูปรวมก่อน
แนนเถิบมาแนน
เดี๋ยวมา
เอาไป
เถิบมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แหนแหน
เอานี่ออกก่อนนะ
มาขึ้นมา
ตองหน้าขึ้นอีกตองเอาหน้าขึ้นอีกหน่อยตอง
ตองเอาหน้าขึ้นอีกได้เห็น
อ่ะลอง
เอาหน้าขึ้นอีก
หมดทุกคน
เดี๋ยวถ้าจะจะดูของ
ตองเอาหน้าขึ้นอีกเออไอ้ฟิล์มเอาหัว
เออ
เออเออ
ลง ฟิล์มเอาหัวลงก้มๆหน่อยฟิล์มอะเอาหัวลง
เอาหัว
เออ
ก้มหน่อย
แล้วเอาหน้าแบ่งให้คนอื่นด้วย
อืม
จะมาให้ฟิล์มเห็นหน้าฟิล์มด้วย
หัวขึ้นหน่อยแล้วถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปรวมแล้วเดี๋ยวแคปก่อนมันแคปไม่ได้สอง
อืมอ่า